นะลูก กลับบ้านกับแม่นะลูกนะป้ามารับแล้ว ป้าบอกว่าป้าจะมารับป้าก็มารับแล้วนะลูก กลับบ้านกับแม่นะ แม่มารับแล้ว โอเคโอเคเอานะ มอเตอร์ไซค์ก็ยังตอบแม่อย่าลืมกลับไปดูนะลูกนะ
วันจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณนี้เหรอครับ
อยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ
กางเกงเลย
อันนี้เป็นอะไรฮะ
ฮะ
เป็นอะไรฮะ
กางเกงน้อง
กางเกงน้องอ๋อน้องเขาโดนเยอะไหม
เยอะ
นะฮะ อ๋อ
กางเกงนักเรียนน้อง
อืม
เอาทุ่งเหรอมา
น้องน้องเข้ามาซ้อมประจำหรือยังไงคุณแม่
ไม่ประจำค่ะ
แล้ววันเกิดเหตุเมื่อวานมันยัง
ค่ะ
ยังไงฮะ
เมื่อวานนี้น้องขอมาซ้อมบอลกับเพื่อน เขาผู้ปกครองเขาจะแข่งเขาจะส่งแข่ง
อ่า
แล้วทีนี้น้องก็ขอบอกว่าเดี๋ยวให้ป๋ามารับตอนหกโมงเย็น
อืม
ขอซ้อมบอลกับเพื่อน
อ๋อ
น้องก็ชอบเล่นบอล
ชอบเล่นบอล ก็เป็นบอลของโรงเรียน
ค่ะ
อ่า
ปกตินี่จะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนก็ออกอยู่แล้วออกกำลังอยู่แล้ว
อืมอืมเพราะเย็นๆก็มีส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ออกกำลังกายกันอยู่
มีปกติครับ ครับ
อืม
เอ่อมีชมรมที่เนี่ยมีชมรมมีข้าราชการครูจำนวนมากนะ
อืม อ่า
เอ่อคนที่พาไปส่งโรงพยาบาลก็เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ ก็ตอนฟ้าลงก็สิบแปดนาฬิกาเศษๆนิด
ยี่สิบสิบสิบแปดสองศูนย์ประมาณนั้น
ยี่สิบอืม อืม ก็แบ่งกันขึ้นเด็กก็จะซ้อมอยู่ช่วงนี้
ใช่ครับแต่แต่ตอน
อืม
จากเหตุการณ์ฟ้าผ่าเมื่อวานนะครับ เป็นผู้ป่วยนักเรียนชายทั้งหมด แปด คนช่วงอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีนะครับตอนนี้การรักษาก็คือ
อ่า
ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ตั้งแต่เมื่อวาน สาม รายนะครับแล้วก็อีก
ครับ
สี่ รายเนี่ยตรวจรักษาเบื้องต้นอาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้กลับบ้านได้
วันนี้ กลับบ้าน
แนะนำมาวันนี้มาตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจซ้ำที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งทั้งสี่คนนะ
อ๋อ ครับ ทั้งสี่คนใช่ไหม
ครับผม
ก็ ขณะนี้ก็ ไม่มี
ครับผมไม่มีผู้ป่วยนอน
อ่า สามรายที่ไปเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยอาการที่ สลบมาใช่ไหม
ใช่ครับมีประวัติสลบครับสามรายเนี่ยเป็นใช่ครับผม
สลบในที่ สลบในจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุครับ
อืมฮะ ก็อาการถ้าดูในเบื้องต้นน่าห่วงไหมฮะ
ไม่น่าเป็นห่วงมากครับแต่ว่า สามรายที่ส่งไปเนี่ยมีมีประวัติว่าอยู่อยู่ใกล้กับผู้ที่เสียชีวิต
ครับ
ผู้ที่โดนฟ้าผ่า
ฮะ